โป๊ป ธนวรรธน์อัปเดตไอจีด้วยภาพนี้เบลล่ายังต้องแซว ห่างหายจากการอัปเดตภาพผ่านโซเชียลไปนานเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกติสต์โป๊ป ธนวรรธน์แต่ล่าสุดผลงานละครเรื่องใหม่อย่างพรหมลิขิตนั้นกำลังจะลงจอหนุ่มโป๊ปก็เลยขออัปเดตโซเชียลโปรโมทละครสักหน่อยด้วยการขอเซลฟี่อวดความหล่อแบบ3คาแรคเตอร์ที่เจ้าตัวนั้นเตรียมวาดลวดลายในละครเรื่องพรหมลิขิตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแบบ3รูป3มุม3คาแรคเตอร์พี่หมื่นพ่อฤทธิ์และพ่อเรือง พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พ่อลูกตื่นพร้อมกัน ความหล่อของพี่หมื่นพ่อฤทธิ์และพ่อเรืองเนี่ยทำใจหวาวุ่นไปหมดเลยละค่ะงานนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเพียบรวมไปถึงนางเอกคู่จิ้นอย่างเบลล่าราณีเองก็อดใจไม่ไหวขอเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่าสวัสดีจ้า30,000ก่อนจะปิดท้ายด้วยอีโมจิหัวเราะ เอาเป็นว่ารอชมพรหมลิขิตกันจะแทบไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ